สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คน พ้อกันอีกแล้วค่ะ มื้อนี้อีสานพาแซ่บก็พามากิน ขนมจีนน้ำยาป่า น้ำยาป่นนั่นแหละพี่น้อง น้ำยาป่า น้ำยาป่นนั่นแหละพี่น้อง มา มา ใส่ปลาร้าหอมๆ คือเก่าค่ะ มีพริกย่างพร้อมพี่น้องค่ะ ต้มใส่เลือดหมูพร้อมพี่น้อง โรยเม็ดสะตอพร้อมค่ะ ใบแมงลักหอมๆ ใส่พริกสดค่ะพี่น้อง มันก็เลยบ่แดงปานใดค่ะ บักพริกจี่เฮา พริกย่างเฮา ขนมจีนน้ำยาป่ากินกับใบแมงลักนี่เข้ากันคักค่ะพี่น้อง หอมหอม แซ่บคัก หน่อไม้ก็ต้มทั้งเปลือก ต้มทั้งเปลือกมันสิหอมค่ะพี่น้อง หน่อไม้มันจะหอม